จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเห็ดออรินจิผัดน้ำมันหอยค่ะ ใส่ไข่ด้วยนะคะอ่านี่เลยค่ะ ค่ะหด เอ้ยหด <laughs> เห็ดออรินจิหรือเห็ดนางรมหลวงนะคะ การไปแมคโคร เห็ดก็ลักษณะเดียวกันนี่เลย เขียนชื่อข้างถุงว่าเห็ดนางรมหลวงอ่ะพอการไปโลตัส <laughs> เขียนข้างชื่อถุงว่าเห็ดออรินจิ เสร็จแล้วการไปตลาด <laughs> เขาก็บอกว่ามันเหมือนกันพี่สามารถเรียกได้ทั้งสองชื่อ มันก็จะเป็นต้นแบบอวบๆอันๆนะคะ การก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ การก็จะหั่นแบบเหมือนฝานบวบอะค่ะ ก็เป็นชิ้นๆลักษณะแบบนี้อ่าพักไว้ค่ะ สิบบาทค่ะ ปริมาณ สิบบาทนะคะ พักเตรียมไว้ค่ะ การก็จะมีกระเทียมไทยประมาณหนึ่งช้อนนะคะ การก็ว่าเออเมนูนี้มันไม่เผ็ดกันก็ทุบๆพริกใส่ลงไปด้วยค่ะ สักประมาณ สามสี่ เม็ดนะคะ พริกแดงเขียว ใครไม่ชอบเผ็ดไม่อยากให้ออกเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ ไข่ไก่ค่ะ สองฟอง แล้วก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ รับรองค่ะ อร่อยติดใจแน่นอนจ้ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ มาเตรียมน้ำซอสกันค่ะ ที่จะสำหรับผัดนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่นิดเดียวพอไม่ต้องใส่เยอะค่ะเสร็จแล้วผัดน้ำมันหอยการก็จะใส่น้ำมันหอยเลยค่ะ การจะเน้นน้ำมันหอยเยอะนะคะ อ่า เห็ดของการนี้น่าจะอยู่ถุงนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะประมาณกี่ขีดไม่รู้สองขีดได้มั้ง อืม สองสามขีดนะคะ การจะใส่น้ำมันหอยค่ะ ประมาณสามช้อนนะคะ สามช้อนค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าค่ะ สามช้อนค่ะ ค่ะ ละลายนะคะ ให้เป็นน้ำซอสนี่มีเท่านี้จริงๆอ่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมีพริกไทยนะคะ เพิ่มเข้าไปด้วยเป็นพริกไทยป่นนะคะ เอาไว้โรยตอนผัดเนาะเนี่ยค่ะ เท่านี้เองค่ะ ง่ายๆค่ะ ไปค่ะ ไปผัด อ่า อะไรนะ เห็ดออรินจิ ผัดน้ำมันหอยใส่ไข่กันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ นิดหน่อยนะคะสำหรับผัด น้ำมันร้อนค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ ลงไปเจียวจ้า ค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมนะคะ ให้เหลืองหอมเลยค่ะ นี่เลย แบบนี้เลยค่ะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ผัดเห็ดไฟต้องแรง การจะใช้ไฟแรงในการผัดเลยนะคะ พริกกับกระเทียมเหลืองหอมค่ะ เห็ดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดเลยค่ะ เห็ดโดนความร้อนแบบทั่วถึงแล้วค่ะ การก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ นี่ ฟังเสียงสักก่อนเป็นไง <laughs> ผัดแบบนี้เลยค่ะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ ผัดไฟแรงค่ะ เพื่อที่ว่าไม่ให้เห็ดมันเขาเรียกว่าอะไรอะ คายน้ำเยอะอะ ผัดแล้วน้ำไม่เจิ่งนอง อ่าเขาเรียกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ลองปรับแต่งรสชาติดูนะคะ อืม มันจะได้รสชาติของน้ำมันหอยแบบเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็มีอมหวานนิดๆนะคะ นี่เลยบอกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดนิ่มเห็ดสุกดีแล้วนะคะ กาญก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ บอกเลยค่ะ กับข้าวบ้านๆอร่อยแน่นอนค่ะ เนี่ย แล้วมันจะมีแบบความแบบหอม เออ หอมไข่ แล้วก็เห็ดออรินจิอ่ะ มันมีความกรึบๆ มีความหนึบๆ อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ การผัดไฟแรงตลอดนะคะ กระทะมันจะ อ่า เกรียมๆ เขาเรียกว่าเกรียมๆแบบนี้นะคะ มันจะส่งผลถึงความหอมนะคะ นี่เลยค่ะ ไข่เซตตัวเสร็จปุ๊บ อืม เนี่ย ไข่แบบเนี้ยน่ากินกันชอบ <laughs> ค่ะ ผัดให้ไข่สุกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คั่วสองสามทีนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อนค่ะลงไปนะคะ ผัดแห้งๆเลยค่ะ เสร็จสับเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็ดออรินจิผัดน้ำมันหอยใส่ไข่ค่ะ รับรองนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำกินนะคะ อยากให้ลองเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ อือหือ จะติดใจนะคะ ทำหลายรอบมากเลยค่ะ จานนี้นะคะ กับข้าวง่ายๆค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ